ษาตอนที่หนึ่ง เออสวัสดีเราเองตายเขียว เออไอพวกนี้เป็นไงบ้าง ก็ยังปกติดีนี่หว่าเออมีอะไร ขอข้าวครับหิวข้าวแล้วไอ้นี่ก็กินอย่างเดียวเอาปลาไป เย่ได้ข้าวกินแล้ว เอาไป ปลาหนึ่งตัว เย่กา เฮ้ยเสียงอะไรวะฮะ ปลาเหรอ กลิ่นเน่ามาก เฮ้ยนี่ผู้คุม อยู่เปล่า ไอปลาเนี่ย มันกินไม่ได้เอาไปคุยกับขี้ดีกว่า ขออาหารขอสเต็กแครอท อะว่าไงนะ เอาไป เอามีแต่ก้างอะไรนี้ <laughs> จะกินยังไงเอากินก่อน โอ้ย น้อยแน่แกทำให้ผู้คุมโมโหนี่เนี่ย เออ ทำอะไรทำอะไรเมื่อกี้โอ้แค่จะขอข้าวมาดิเอามาดิเอามาดิมาดิ ตายซะ อืมอืม นี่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  แล้วหลังจากนั้นเจ้าต่ายน้อยก็ได้กินอาหารที่เขาโปรดปราน เอออร่อยเออกูยังไม่ได้แดกเลยเออ ต่ายน้อยหรรษาตอนที่สอง สวัสดีเราไต่ไต่เขียวตัวเดิมไงประตู เฮ้ย ไอ้พวกขี้เกียจ กลับ เอางานไปทำ โอเคครับเพื่อของกินนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเลี้ยงใส่แบบนี้เอ่อ เลี้ยงใส่แบบนี้แบบนี้เสร็จแล้วครับ ดีมากต่อไปเลี้ยงไก่ว่าตัวไหนมี ตัวไหนเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แยกเดี๋ยวนี้ เอ่อตัวนี้ตัวผู้ตัว ตัวเมียตัวผู้ตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียแล้วเออตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย เอ่อ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ตัวเมียมั้ง เฮ้ยเอ็งใส่อะไรลงไปวะ โดนเลยนี่แน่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 นี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมารับตังค์เออ อ่ะไปโอ้หนึ่งบาท เออ เอาตังกูมา โอ้ยมาอีกยังไม่ทันกดส้วมเลย อืม อ่ะกดเพื่อความเพื่อสุขอนามัย